คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบแต่ละเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจะทำเป็นผู้ชอบเสพผลงานต่างหลากหลายหากได้พิจารณาตามลายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ อันนี้ Reaction PiXXiE TOXIQUE เพลงใหม่ค่ะ น่าจะปล่อยมาเมื่อประมาณ 4-5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ประมาณ 60,000 โอเค กดไลค์ 8,500 โอเค PiXXiE เป็นวงผู้หญิงที่ผมชอบที่สุดยุคหลังๆเลยค่ะนะช่วงนี้นะ ช่วงก่อนนั้นเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็มีช่วงเด็กๆช่วงอะไรแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมี PiXXiE แล้วก็ 4EVE เพราะว่าที่ชอบเพราะว่าเพลงแล้วก็ชอบรูปลักษณ์เหมือน 4EVE ค่ะ 4EVE ก็ชอบเพลงชอบรูปลักษณ์แต่ว่าชอบเพลงเนี่ยขยายความเพิ่มเติมคือวงทั้งสองวงเนี้ยค่ะพิกพูดถึง PiXXiE แล้วกัน PiXXiE อ่ะตอนเล่นสดอ่ะ เขาจะเป็นเล่นสดเหมือนใช้ วงดนตรีเขาเรียกว่าวงดนตรีนี่แหละเป็นเหมือน band อะเล่นสดเหมือนวงทั่วไปเลยค่ะไม่ได้เปิด sound ไม่ได้เปิด เขาเรียกว่าอะไรค่ะไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดData ไม่ได้เปิดแล้วก็มาร้องสดพร้อมกับเนี่ยแต่ว่าเป็นวงที่เล่นสด เป็นเหมือนวงที่แกะมีกีตาร์โซโล่เหมือนยกตัวอย่างเหมือนไมเคิลแจ็คสันสมัยก่อนนะคะที่เราฟังในเทปก็เป็นแบบเหมือน sound อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมีกีตาร์ อัดเข้ามาบ้างแต่พอเวลาเล่นสดอ่ะ ก็เป็น full band เลยมีมือกีตาร์ระดับโลกมีมือกลองมีมือเบสที่เป็นเหมือน รับจ้างทั้งหลาย ระดับแบบปรมาจารย์มาเล่นให้อย่างเงี้ยค่ะ วงของพี่ PiXXiE ก็เหมือนกันเวลาเล่นสดก็จะมีเหมือน เนี่ยมาเล่นสดแล้วก็ sound กีตาร์ต่างๆก็จะแน่นขึ้นทำให้เพลงที่เราเคยฟังในเทปเอ้ยที่เราฟังทางสตรีมมิ่งต่างๆพอเราเล่นสดมันแน่นขึ้นแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันเหมาะกับร้านเหล้าอ่ะ คือ ตอนแรกผมไม่รู้เลยเรื่องเอ้ยตอนแรกเข้าใจว่าเป็นวงเขาเรียกว่าเป็นวงผู้หญิงเหมือนเป็น girl group ที่มาร้องสาวๆสวยๆธรรมดาน่ารักน่ารักเต้นๆอะไรพวกเนี้ย แล้วผมไปเจอคลิปเล่นเล่นสดที่ร้านเหล้านี่แหละ แล้วถ้าเจอก็เลยบอกโอ้โหฮะ อย่างนี้เหรอผมก็เลยส่งให้เหมือนกับพี่ชายผมดูพี่ชายผมเป็นนักดนตรีแล้วส่งให้พี่ชายผมดูพี่ชายไม่ถึงขนาดเป็นอาชีพแต่ว่าก็เล่นเล่นดนตรีได้อย่างเงี้ยค่ะพี่ชายผมก็เลยบอกโอ้ เฮ้ยเจ๋งอ่ะมือกีตาร์แบบนึกว่าแบบเหมือนเป็นแบบแนว Limp Bizkit เลยแนวแบบ สไตล์อย่างนั้นเลยอะตอนเล่นสดอ่ะผมก็โอ้เขาก็ว่า ไปตอนเมื่อก่อนตอนวงพี่ PiXXiE เขายังไม่ดังอ่ะซิงเกิลเกินต้านอ่ะ เออยังหาเขาเรียกว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีร้านเหล้าจ้าง ยังไม่ค่อยมีงานจ้างมีแต่งานโชว์งานเล่น T-Pop งานอะไรต่างๆนานาค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ดูพี่ๆเขา จนปัจจุบันเนี่ยผมบอกไว้เลย ถ้าเป็นงานตามร้านเหล้าอ่ะ เต็ม ผมบอกเลยว่าถ้ายิ่งเจอใกล้บ้านหรือมีโอกาสสะดวก แล้วเห็นพี่ๆเขามานะ รีบจองโต๊ะเลยค่ะรีบจองไปดูเลยเพราะไม่งั้นไม่มีทางอ่ะของผมเนี่ยพลาดมาสองสามรอบละเพราะว่าเต็มตลอดเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าช่วงหลังๆที่เป็นเพลงมา ออกเพลงอะไรมาก็ ผมว่าเข้าหูอะถามว่ายอดวิวถึงไหมก็ผมไม่รู้วัดยังไงแต่ก็ดังอะตามผมตั้งแต่ติดฝนไล่มาก็ดังสุดๆไปเลยค่ะ ทำให้แบบพอร้านเหล้าอะรู้เลยว่าดังขนาดไหนอะเพราะผมไม่รู้ว่ามีช่องทางอื่นหรือเปล่า Spotify หรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบเป็นยอดที่มันมาผมเห็นได้ใน YouTube อะ ก็หลักล้านอะก็หลักล้านในยุคเนี้ยผมว่าก็ถือไม่ธรรมดานะ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ character ผมว่าผมตามดูผมอยากรู้ว่าน้องๆเขาเป็นคนยังไง ว่าเป็นยังไงแบบ ติด act หรือเปล่าติดอะไร ไม่เลยค่ะดูไปออกรายการน่ารัก น่ารักแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นผมเป็นคน gen เก่าใช่ไหม เออ gen แบบก่อนจะ A ก่อนจะ B อย่างเงี้ยก็จะมองว่าแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบน่ารักมีสัมมาคารวะแล้วก็แบบ มาเบลก็จะเป็นคนแบบที่หัวเราะตลกอ่ะเขาเรียกอะไรหัวเราะอร่อยเขาเรียกอะไรนั่นน่ะเออขำแล้วแบบ มาเบล แล้วก็แต่ละคนก็ฮาคือเขาเป็นวัยรุ่นทั่วไปที่ติดเหมือนพวกเราที่ว่าอยู่กับเพื่อนอ่ะเหมือนเราตอนเราสมัยวัยรุ่นอ่ะ เราอยู่กับกลุ่มที่แบบติดปั่นติดเล่นกันเงี้ยเออแซวกันเงี้ย น้องๆก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะเหมือนคนทั่วไปเลยตลกโปกฮาทั่วไปผมดูผมเออก็น่ารักดีแบบ ตลกอ่ะซื้อเสื้อมาด้วยมีเสื้อด้วยแต่เบอร์ใหญ่สุดแต่ผมใส่ไม่ได้ผมอ้วน ก็เลยสนับสนุนได้อย่างนี้แหละไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้ก็สนับสนุน ไอ้พวก merchandise ต่างๆนี่แหละ ก็ซื้อมาเก็บไว้เพราะว่าใส่ไม่ได้ ตอนแรกซื้อไม่ทัน ตอนที่เขาออกต้องไปซื้อในแล้วแบบผมไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ก็ชอบแต่ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบ เพราะสมัยนี้อะไรเข้ามามันเยอะอะความสนใจบางทีแอปต่างๆก็ไม่ได้เด้งขึ้นมาให้เราเห็นว่าเราแบบ ก็เลยไม่ได้ไม่เห็นคือถ้าแบบเขาเรียกอะไรอะวาสนาจริงๆอะเนื้อคู่จริงอะถึงจะเจอว่าขายเสื้อถึงจะซื้อทัน โอเคประมาณนี้ค่ะโม้มานานละปะ ไปฟังกันเลยค่ะ รีแอคชั่นเพลงใหม่ PiXXiE เพลง Toxic ไปค่ะ เมื่อกี้ลืมเปิดเสียง สวยมาเชียร์ ชุดม่วงด้วยเหรอธีมม่วง เรียนตามตรงค่ะ บางคำฟังไม่ออกจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าแต่ดูก็เพลินอะ ชุดสองของน้องอิงโกะ อืม ใครเลือกชุดให้เนี่ย น่ารักเชียร์ แผ่นป๊อปปี้ดิส ไม่รู้ว่า symbolic คืออะไรอะ อืม ผู้หญิงใส่ชุดขาวกางเกง super low ขาบานโอ้โหใครจะไหวอะคะ เจอพี่มาเบลในชุดขาวเข้าไปเนี่ยดูดิ ใครเป็น ใครเป็นชุดอะก็ชุดดำก็ดูแบบขรึมอะ ชุดนี้ก็แบบ โอ้โหหน้าผมไม่ต้องเลยอะ ทำดีมาก พี่พิมพ์มาก็เท่เหลือเกินหล่อไปไหนเนี่ย อืม หน้าผมชุดมีพ็อปเป็นแว่นดิ ใครหาให้เนี่ย ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะเครื่องประดับวงแหวนรองเล็บรองทงรองเท้า โอ้ โห ลุคนี้โคตรเท่เหมือนดูแบบสปอร์ตผสมแบบเหมือนทหารทหารนะท่อนล่างทหารท่อนบนสปอร์ต แล้วก็เหมือน performance เต้นด้านหลังเป็นสีแดงมาตัดให้ตัดกับเขียว โอ้โห ไม่ได้ฟังเพลงเลยค่ะดูแค่ visual อย่างเดียวเลย จะบ้าตาย อืม เพื่อน พี่รุ่นพี่ผมเคยบอกว่าเมาเอว <laughs> ผมบอกเข้าใจละ ดูดิชุดสวยสวย สวยทุกชุดเลยค่ะ อืม เหมือนหน้ากับผมเปลี่ยนนิดเดียวเปลี่ยนแค่ชุดเป็นหลักใช่ไหมคะช่วยผมดูหน่อย นี่เปลี่ยนมาเป็นแค่มัดแล้วก็ปลายหยิกนิดนึงอิงโกะก็ใส่หมวก เพลง เพลงติดหู ติดหูไหมระดับหนึ่ง คือไม่ต้องปรุงแต่งอะไรไม่ต้องย่อยอะไรเยอะติดหูเลย แต่ เขาเรียกอะไรนะแต่ เพราะแบบ ดังไหมเดาไม่ออกเลยค่ะวัยรุ่นอาจจะชอบหรือคน แต่ว่า visual นี่ให้เต็มเลย10เต็ม10เลยค่ะดูดิดูปกคลิปดิ เสื้อผ้าหน้าผมแบบ คือเปลี่ยนลุคเลยแต่แบบให้ดูน่ารักก็ได้แต่ให้ดูแบบเซ็กซี่เป็นแบบเป็นผู้ใหญ่ก็ได้อะ คือมาครบเลยค่ะขออภัยครับเพราะว่า แทบไม่ได้ฟังเพลงเลยดู พี่ๆทั้งสามส่วนใหญ่เลยอ่ะ อ๋อของผม ผมจะกรี๊ดเป็นพิเศษก็พี่อิงโกะลองมาพี่มาเบลแล้วก็ลองมาพี่พิมพ์มา ดูเพลินค่ะ ลองดูค่ะลองดูผมว่า ชุดสวยชุดตั้งแต่ชุดแรกที่เดินเข้ามาที่เป็นแบบถุงน่องสีม่วงอะผมก็ชอบแล้วอะ ดูแบบดูลุคเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นแบบผู้ใหญ่เหมือนแบบเหมือน working woman เงี้ยเข้ามาแล้วก็พอมาเสร็จตัดไปเป็นแบบ พี่โกะชุดแดงเลยน่ารักมาเชียร์ น่ารักแล้วใส่คอนแทคตาสีฟ้าฟ้าตาสีอ่อนนะผมเรียกไม่ถูกไม่รู้สีอะไร น่ารักมาเชียร์ ทั้งชุดทั้งอะไรแล้วก็พอจากน่ารักละ น่ารักแบบกึ่งเซ็กซี่นิดนิดเปรี้ยวๆนิดนิดๆตัดมาพี่มาเวลฆ่าตายหมดเลย พี่แกล่อชุดขาวมาเลย ผู้หญิงใส่ชุดขาวก็เหมือนผู้ชายใส่ชุดขาว ยังไงยิ่งทวีความหล่อความสวยขึ้นไปเลยยิ่งแบบใส่ซุปเปอร์โลเห็นเอวเห็นกล้ามท้อง แบบเท่อะเท่บวกเซ็กซี่โห ไปกันใหญ่ละ แล้วก็พอจากไม่พอซัดต่อได้พี่พิมพ์มาแรป มาแบบขึมหล่อมาเลยดำมาเลยแล้วแบบ ตรงฟันเป็นชื่อเพลง Toxic ด้วยเป็นฟันสีเงินเหมือนพวกฮิปฮอปเลยอะอย่างเท่อะ เอามาหล่อมาแบบฟาดเรียบผมบอกเลยตายกันละนาวผมบอกตรงนี้เลย ดูเนี่ยแบบ แฟนคลับแบบที่ดูหรือแบบเขาเรียกอะไรนะด้อมต่างๆของแกเนี่ยมาเจอเนี่ยผม ตายเรียบตั้งแต่ฉากเดินเข้าไปฉากแรกละ อย่างเท่แล้วก็เป็นแบบลาย performance ต่างๆลายเต้นลายร้องลาย sync ต่างๆเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องพูดเลยดูกันก็ ดูกันเองเลยค่ะ โอเคค่ะ ไม่รู้แบบไม่ได้ เพลงถามเพลงผมที่ผมชอบแนวแกต้องแบบแนวแบบเขาเรียกอะไรโยกนิดๆอ่ะมี groove นิดๆอ่ะแต่อันนี้ผมว่ามันลึกไปสำหรับผมแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันลึกไปสำหรับผมอ่ะเหมือนจังหวะมันไอ้นั่นไปผมจับไม่ถูกอ่ะผมแบบ ผมแค่แบบขอ pattern ง่ายๆอ่ะแบบโยกจังหวะแค่โยกตามแค่นั้นเอง แต่พอนี่มาเหมือนแบบ ใส่เข้ามาก็เลยแบบ อาจจะยังไม่ติดหูในครั้งแรกแต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะไม่ใช่ปัญหาเลย โอเคประมาณนี้ค่ะ ทำสนองอย่างเดียวเลยค่ะชอบ โอเคไม่ผิดหวังค่ะสีม่วงเข้าไปโอเค ไปดีกว่าจะไปคลิปสุดท้ายกันค่ะโอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่รับฟังกันผมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ